สวัสดีค่ะอีกรอบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสองสาวไม่ได้เจอกันสักพักเลยเป็นไง
เออก็ happy ดีค่ะ <laughs> เข้า
ไม่ก็หมายถึงว่าคุณไปแฟนมีต่างประเทศมาเป็นยัง
อ๋อ
โอ้ใช
ไง
อ๋อ
่
บ้าง
ก็ก็ก็หนักอยู่ค่ะ โดยรวมคืองานเยอะขึ้น แล้วก็เออรู้สึกว่าสนุกกับการทำงานมากขึ้นดีกว่า
อืม
เพราะว่าเหมือนทุกครั้งที่เราไปต่างประเทศอ่ะ
อืม
ก็คือเราจะได้เจอแฟนแฟนๆหน้าใหม่มากขึ้น แล้ว
อืม
ใช่
ก็ได้เจอสภาพอากาศทุกๆอย่างก็คือเหมือนได้ไปเที่ยวอะค่ะ จริงๆแล้วแฟนมีต
อืม
ใช่สนุกมากค่ะจริงๆเดือนที่ผ่านมาเราบินกัน week ต่อ week เลยคือ
อืม
week นี้เป็น week แรกที่เราจะได้พักแล้วก็เริ่มใหม่เดือนหน้าค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงแบบแต่ละที่ก็คือแบบเห็นคอนเซปต์ไม่เหมือนกันเลยสักที่หนึ่งสนุกไหมคะ
ใช่ เวียดนามเลิศมากชุดเวียดนามอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ชอบ
ค่ะ
แต่ละที่ก็คือแตกต่างกันออกไปเลยค่ะ
อืม
ใช่แล้วคนนี้เขาก็จะมีแผนแล้วว่าแต่ละที่จะไปช้อปปิ้งอะไรบ้าง <laughs> เขาก็จะคิดแล้วเอาไปที่นี่จะช็อปอะไรไปที่มีอะไรดังนะเขาก็จะ
เออ
plan แล้วเหมือนได้ไปเที่ยวจริงๆสำหรับซอนเนี่ยซอนคือแบบโอ้หนูจะไปเที่ยวค่ะ
อ๋อ แล้วเขาพาเราไปด้วยไหม
ไปด้วยกันหมดเลยลูกหมีก็จะเป็นสายแบบว่าเดินแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยว
อ่ะนั่งนั่งกิน
นั่งรอละ
นั่งรอ
กาแฟนั่งกินกาแฟรอคนนี้ก็จะช็อปช็อปช็อป
นั่งรอละ ใช่ค่ะ
เออ เป็นไงแบบทุกครั้งสรุปเราทำงานกับช้อปปิ้งอะไรเยอะกัน
<laughs> ทำงานนะคะทำงานช้อปปิ้งจะได้แค่วันวันวันกลับนั่นแหละค่ะเป็นวันสุดท้าย
อ๋อ อืมไม่แต่หมายถึงว่าปริมาณอะไร
<laughs> ปริมาณเวียดนามหนูหอบกลับมาเยอะมาก
ก็เลยไม่รู้ว่าแบบจริงๆแล้วนี่ขาดทุนหรือเปล่านะ
แล้วเป็นไงพอได้ไปเจอแฟนๆมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ละที่เป็นยังไงบ้าง
ค่ะคือแต่ละที่อ่ะก็คือจะบอกว่าแบบแตกต่างกันเนาะอย่างแบบถ้าฟิลิปปินส์ล่าสุดที่ไปอ่ะโอ้โห ให้ energy เหมือนแฟนๆเหมือนดูบอลนะคะก็คือแบบเชียร์แบบเชียร์บอลมากสุดๆมากก็เลยรู้สึกว่าอุ้ย
เชียร์บอล energy ดีมากค่ะ
การที่แบบเจอ energy แฟนคลับแบบเนี้ยมันก็เหมือน cheer up เรามากขึ้นการที่เราโชว์
อืม
ใช่
perform มันก็รู้สึกว่าสนุกมากขึ้นหมายถึงว่า
อืม
enjoy มากขึ้นเหมือนแบบเราเป็นนักกีฬาคนหนึ่งเลยอ่ะแล้วเขาร้องตามเพลงเราได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นเพลงไทยเพลงต่าง
<laughs> ใช่
อืม
ชาติ
แต่เราก็มีเพลงของเราเรามีเตรียมเพล่งแบบของแต่ละที่แต่ละที่ไปด้วยใช่ไหม
ใช แต่ละที่ก็มีค่ะอย่างเวียดนามก็เป็นเพลงเอ่อที่ค่อนข้างดัง
อืม
ในในประเทศเขาอะไรเงี้ยซีติงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นที่ฟิลิปปินส์ก็เราก็ได้ร้องเพลงเป็นเพลงที่ดังเหมือนกันในชาติเขาซึ่ง
เออ อืม
ตอนนั้นไม่แน่ใจว่าเรียกว่าภาษาอะไรแต่ชื่อเป็นเขาบอกว่าเป็นเพลงรักที่แบบดังมาก
อืม
อืมน่าจะเป็นกาตาล็อกถ้า
อะไรเงี้ยค่ะ
แล้วเป็นไงแบบ
จะไม่ผิด
ใช่ภาษากาตาล็อก
เรา ซ้อมแต่ละที่แต่ละที่ต้องใช้เวลาอย่างหนักหน่วงไหม
โหจริงๆยิ่งเป็นช่วงเนี้ยที่ซ้อมมาหมีว่าก็หนักเพราะว่าทุกครั้งที่เราจะบินเราก็ต้องมาเออซ้อมร้องเพลงแล้วแล้วก็ระยะเวลาการบินก็สามวันกลับมาอยู่ไทยสี่วันอ่า
อืมแล้วก็ซ้อมอีก
ใช่แล้วก็ไปอีก
ใช่แล้วก็ไปอีกอย่างเงี้ยก็คือถือว่าหนักอยู่แต่ว่าก็เป็นอะไรที่ประสบการณ์ใหม่ๆเนาะการที่ไปประเทศนี้แล้วไปร้องเพลงบ้านเขา
อืม อืม
ใช่
อย่าง
อืม
ค่ะ
เร็วๆนี้ก็จะไปไทเป แล้วก็ไปอ่ะไม่พูดไม่ได้ว่าจะไปร้องอะไรเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
เออ
แปลกใหม่ค่ะอันนี้คือคือยากที่สุดแล้วตั้งแต่เรา
เอาแปลกใหม่
<laughs> ใช่ค่ะ
มา
อาถามกันปกตินี่ลูกหมีเป็นคนกลัวการเต้นมากเราเริ่มชินกับการเต้นหรือยัง
<laughs> ชินแล้วเดี๋ยว
จะบอกว่าร่างกายเริ่มและเริ่มสามัคคีกันแล้วนะคะ
เอ้ย เออเริ่มสามัคคีกันแล้ว
เดี๋ยวนี้
ตอน
ใช่ค่ะ
เขาชอบแล้ว
ตอนนี้อะไรสามัคคีสุดระหว่างแขนกับขาที่มันจะเป็นเพื่อนกับเรา
ยากเลยอะมีว่า <laughs> จะแขนหรือขาก็ก็ดูยากแต่ว่าหมายถึงว่าช่วงช่วงตัวมันเริ่มไปด้วยกันแล้วหมายถึงว่ามีว่ามันคือความการที่เราเปิดใจมากกว่าตอนแรกๆอะเรามีความคิดเลยว่าเราเต้นไม่ได้การที่แบบ
เออ คุณเต้นได้
<laughs> แต่การที่เราได้ถูกส่งไปเรียนก็เลยเหมือนรู้สึกว่าเออจริงๆเราเต้นได้แต่ว่าเราอาจจะซ้อมหนักกว่าคนอื่นเขาหน่อย
เออ เออแล้วตอนราคาในฐานะแบบว่า
ตัวแม่เหรอ
ตัว
ไม่ใช่ครูเทรนเนอร์คนแรกครูคนแรกเป็นยังไง
ว้ายไม่เธอก็ไม่ได้ไม่ได้เก่งมากแต่ว่าหมายถึงว่าพอเราเต้นด้วยกันบ่อยๆเราถ้าสมมติว่าเต้นคนเดียวก็คือจะไม่ flow เท่าเต้นด้วยกันนะมันก็จะเป็นแบบ
อืม
เออ
ความแบบว่า
ต้องมองตานะ
อ่าใช่เราต้องต้องเต้นด้วยกัน
ทำไมเราเนี่ยเราอยู่คนเดียวไม่ได้หรอ
เต้นนะ <laughs> แต่เต้นสองคนมันสนุกกว่าไง
เอออะอย่างแบบแฟนมีตที่ไทยก็จัดไปแบบแฟนๆก็แบบสนุกสนาน joy มาก
ใช่แฟนมีตที่ไทย
เสื้อผ้าก็เปลี่ยนแบบสนุกมาก
สุดๆเลยเป็นโชว์แรกที่ยิ่งใหญ่มาก
ติดปีกไปเลยใช่
เออ เรียกว่า พี่เอพิโซดก็คือจัดหนักจัดใหญ่ให้มาก
จัดหนักมากค่ะ
ใช่ค่ะอลังการมากเราก็ไม่คิดว่าแบบโอ้โหภาพออกมาคือแสงสีเสียงมันแบบ
ใช
มันครบจ่ริงๆเป็นคอนเสิร์ตหนึ่งได้เลยสำหรับศิลปินคนหนึ่งก็เลย
อืม
ใช่
จากที่เราเป็นฐานะนักแสดงรู้สึกว่าโอ้โหเราก็ภูมิใจในตัวเองแล้วก็แบบขอบคุณทุกๆคนที่แบบทำให้พวกหนูสองคนขึ้นไปอยู่ตรงนั้นแล้วมันชายอย่างนั้นค่ะ
ใช่ค่ะ
อืมเรียกได้ว่าคุณก็สร้างปากกามาวงได้วงแบบวงใหญ่เหมือนกัน
<laughs> เห็นไหมล่ะ
เออ
เห็นไหมล่ะ
เห็นไหมล่ะ
เออเก่งไหมคะตอนที่เขาแบบทำแบบวงปากกาอย่าง
ไม่เก่ง
ไม่ไม่เก่งหรอตอนที่เขาวงปากกาอ่ะ
<laughs> ใช่เขาวงทั้งตัวหนูเลย
เออเรียกว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้เราก็เตรียมจะไปหาแฟนๆต่างประเทศอีก
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะมาอัปเดตเรื่องซีรีส์หน่อยว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้แล้ว
อืม
ซีรีส์ก็เร็วๆนี้กำลังจะเปิดกล้องแล้วค่ะ
อืม
แล้วก็ยอดวิวก็โอ้ย
อุ้ย
คือดีใจตั้งแต่ล้านล้านแรกแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็สี่ล้านแล้วค่ะก็
อืม เป็นยังไงบ้างที่กำลังแบบมันจะเปิดกล้องแล้ว
คิดตอนแรกเราคิดว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยน่าจะมีความต่างเยอะมากๆกับเรื่องแรกเพราะว่าโตขึ้นแบบมากๆแล้วก็ตัวละครคือรวยมากๆการที่แบบหมีกั่บซอนนะปกติเราจะมีความเด็กอยู่ข้างใน
ใช่ ใช
อืม
ก็ต้องฝึกแล้วก็เวิร์กช็อปกันเยอะพอสมควรในการพัฒนาตัวละครแล้วก็ตัวเราเองด้วยให้เดินยังไงให้ดู
ใช่
smart การพูดยังไงให้ดูสวยแล้วก็รวยแล้วก็เก่ง
ใช่
อืม
ใช่มีการไปเอ่อปรับบุคลิกภาพให้
ใช่ค่ะ
ดูมีความมั่นใจขึ้นโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เข้ากับตัวละครแล้วก็ character
อืม เรียกได้ว่าเร็วๆนี้เตรียมเปิดกล้องแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะสุดท้ายสาวๆฝากแฟนๆหน่อยสิให้แบบว่ารออีกแป๊บนึงเดี๋ยวซีรีส์ก็ใกล้ละ
ใช่อีกกี่เดือนเองเดือนนี้เดือนกำลังจะเมษาพฤษภามิถุนา
คิดว่าปีนี้แน่นอน
ปีนี้แน่นอนค่ะประมาณกลางปีที่พูดไว้ในแฟนมีตก็จะเป็นเดือนกรกฎาก็แฟนๆได้ติดตามชมแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ Harmony Secret นะคะน่าจะเป็นเรื่องที่พวกเราเตรียมตัวกันเยอะมากๆแล้วก็ทางพี่ชอยพีเอสเองก็ตั้งใจเลือกเรื่องนี้มาให้พวกเราโดยเฉพาะเลยก็รู้สึกว่าแฟนๆน่าจะ
ใช่ ใช่ค่ะ
คาดหวังแล้วก็รอติดตามซีรีส์เรื่องนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะแล้วก็ได้รับชมภายในปีนี้แน่นอนเลยค่ะ
ใช่ แล้วก็ยังมีนักแสดงอีกสองคนค่ะก็คือเป็น
อ้าว รุ่นน้อง
น้องลิลลี่กับเบลเล่เพิ่มเข้ามาสร้างสีสันด้วยกันแล้วก็มีพี่ปังปอนด้วยเหมือนกันค่ะจากเชียงอาร์ติสก็ฝากติดตามพวกเราทุกคนด้วยนะคะ
อ่า อ่า ได้ค่ะขอบคุณค่ะ